สวัสดีครับสำหรับการทำ Total Sheet วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก่อนอื่นให้เราเปิดตัวไฟล์งานของเรามาสักหนึ่งไฟล์ก่อนนะครับ อย่างของผมเปิดไฟล์ตัวอย่างหนึ่งไฟล์นะครับ จากนั้นครับให้เรามาที่หน้า Schedule นะครับทำการคลิกขวาแล้วเลือก New Sheet List จากนั้นเลือกหัวข้อเขาขึ้นมาครับ แล้วกด Add Parameter มาที่ Sorting and Grouping นะครับ ปลดล็อกเครื่องหมายถูก จากนั้นที่หน้า Format ครับ คลิกตรง No Calculation นะครับ เปลี่ยนเป็น Calculate Total นะครับ แล้วเลือก Appearance ปลดล็อกเครื่องหมายถูกนะครับ ทั้งหมดเลย จากนั้นปรับ Text Size นะครับ ตรง Body Text ให้เป็นขนาดใหญ่ๆหน่อยนะครับ ได้แล้วกดโอเค เราจะได้จำนวนหน้าทั้งหมดขึ้นมานะครับ ต่อมาให้เรามาที่ชีตงานนะครับ เราคลิกเข้ามา สมมติว่าผมต้องการ Total Sheet ไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการลาก ก่อนอื่นให้เราทำการคลิกขวาก่อน กด Rename Total Sheet ลากลงมาครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เราสามารถปรับเข้ามาได้ จากนั้นคลิกที่ตัว Total Sheet ครับ กด Copy to Clipboard กด Paste กด Select Level แล้วเลือกทั้งหมดครับ แล้วกดโอเค เราลองมาดูครับ เห็นได้ว่าตัว Total Sheet เข้ามาแล้วครับ หากมีการเพิ่มชีตครับ สมมติ New Sheet กดโอเคขึ้นมา ตัวนี้ไม่มีตัว Total Sheet นะครับ เราสามารถเอามาโดยการคลิกที่ Modify แล้วเลือก Page เลือก Align to Current View นะครับ จะเป็น 21 มันก็จะรัน number ให้เราครับ 21 22 23 ตามจำนวนชีตที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ